ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือใน Red Ocean ก็คือว่า offer more product หรือ service บางครั้งมัน lower margin แต่ว่าเราได้ volume เพิ่มนะครับ เราขายของเราอยู่ดีๆ สินค้าเข้ามาตอนแรกเป็น high margin ได้ margin เยอะกำไรดีนะครับ แต่พอไปอยู่สักพักหนึ่งเริ่มมีคนเข้ามา เริ่มมีการแข่งขันอ้าวเราก็ลดราคาลงมา ให้ส่วนลดเพิ่มทำไปทำไปเอ๊ะสินค้าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เริ่มเข้ามาเยอะขึ้นอ้าวตอนนี้ทำไงอ่ะโทรมาสั่งเดี๋ยวเราส่งให้ถึงบ้าน cost ของการจัดจำหน่ายก็เพิ่มขึ้นกำไรเราก็หาย ส่งถึงบ้านปุ๊บอ้าวไอ้คนอื่นทำตามอีกทำตามอีกคราวนี้ทำยังไง มีสินค้าพ่วงไปด้วย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งส่งถึงบ้าน คนอื่นก็ทำอีกนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้น margin ที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะค่อยๆหดค่อยๆหดค่อยๆหดลง แต่เราต้องไปหาวิธีทำรายได้ใหม่ ๆ วิธีที่จะให้จูงใจลูกค้านะครับ ซึ่งมันมีมันมีหลายวิธีแต่ว่าเราต้องค่อยๆมองเป็นเป็นเป็น step ไปว่าณวันนี้คู่แข่งโอเคโทรสั่งถึงบ้านได้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง next step เขาจะทำอะไร อย่าลืมว่าเราต้องทำก่อน ให้เขา buy before and buy more นะครับ ก็กลับไปที่ข้อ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 เดิมนะฮะอันที่สำคัญที่สุดเลยอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเขาใช้สินค้าเราในระดับหนึ่งถ้าเกิดราคามันเริ่มลดลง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  คนไทยเราจะติดอยู่อย่างหนึ่งของถูกไม่ใช่ของดี เมื่อก่อนนี้อาจจะเคยดี แต่พอวันนี้ของถูก สินค้าเข้ามาใหม่ปั๊บราคาสูงเป็นพรีเมียมนะครับปีหนึ่งสองปีผ่านไปอาจจะลดราคาลงมาเหลือราคาเท่ากับเรา แต่วันนี้เนี่ยเรากลายเป็นมองว่าห้าปีที่แล้วเราเคยเป็นพรีเมียม แต่วันนี้เนี่ยเราลดราคาลดลงมา เพราะว่าต้องไปฟัดกับคู่แข่งต้นทุนเพิ่ม ต้องจัดส่ง ต้องทำนู่นต้องทำนี่ประชาสัมพันธ์เพิ่มกลับกลายเป็นว่า margin เหลือน้อยของไม่ดีแล้วอ๋อแต่มีอย่างหนึ่งนะครับ ของดีราคาถูกมีจริงที่ไทยแอร์เอเชียนะครับ พอของ margin เหลือน้อยปุ๊บทำยังไง เราต้องหากลับมาวิธีในการที่จะให้เขายังกล้าใช้สินค้าเราอยู่นะครับ ผมเคยทำสินค้าน้ำตาลอีคัวนะครับ ซึ่งมันเริ่มแรกมาจากคนที่เป็นเบาหวาน แล้วก็ใช้น้ำตาลตัวนี้ แต่ตอนหลังเนี่ยเราก็เปลี่ยน positioning เป็นการที่จะควบคุมน้ำหนัก หรือว่าดูแลน้ำหนัก ช่วงรอยต่อตรงนั้นเนี่ย แต่ตอนนี้ผมว่าใครๆก็พกอีคัวไปทานได้แล้ว แต่ช่วงรอยต่อตรงนั้นเนี่ย ระหว่างที่เราเปลี่ยน positioning จากคนที่เป็นโรคเบาหวานใช้น้ำตาลเทียมคำว่าน้ำตาลเทียมสมัยนั้นนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่า low calorie สารให้ความหวานที่เป็น low calorie เพื่อควบคุมน้ำหนัก รอยต่อตรงนั้นเนี่ยเชื่อไหมฮะ คนที่ควบคุมน้ำหนักไม่ได้เป็นเบาหวานเนี่ยไม่กล้าหยิบอีคัวขึ้นมาบนโต๊ะนะฮะ เวลาไปนั่งอยู่ตามโรงแรมทานกาแฟ ในโรงแรมก็ยังไม่มีอีคัวใส่ เวลามาถึงปั๊บต้องแบบว่าปิด เหมือนเราเหมือนเราแคะฟันแล้วเอามือปิดอย่างเงี้ยฮะเขาต้องปิดซองแล้วก็ฉีก ไม่กล้าเห็นว่าเป็นอีคัวเพราะกลัวคนจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นเบาหวาน ซึ่งไม่ใช่ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอิทธิพลของ communication ที่เราทำออกไปในตลาดเนี่ยมันมีผลมันไปฝังอยู่ใน หัวของผู้บริโภค เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น message ออกไปเนี่ย บางครั้งเราต้องกลับไปเช็คว่าเขา message ที่เขา take ไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เพราะวันหนึ่งถ้าเกิดมีปัญหาเราจะได้กลับมาแก้ได้ เราใช้เวลาอยู่กับประมาณ สาม ปีในการที่จะเปลี่ยน positioning จาก สารให้ความหวานสำหรับ คนที่เป็นโรคเบาหวานมาเป็นการควบคุมน้ำหนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องคอยดูอยู่ตลอดเวลา แต่พอเปลี่ยนมาเสร็จปั๊บเราก็เป็น premium product นะครับ ออกจากร้านขายยาเข้าไปอยู่ในโลตัสในคาฟู เราก็ได้ margin เพิ่มนะครับ Product เดียวกันเปลี่ยน positioning เปลี่ยนที่ขายมันก็สามารถที่จะ กลับเข้ามาอยู่ในตลาด ที่เป็น high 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 margin ได้เหมือนกันนะครับ อันนั้นคือนั่นคือ คร่าวๆของตลาด Red Ocean นะครับ ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างว่าสายการบินไทยแอร์เอเชียเราเองเนี่ยเราอยู่ในตลาด Red Ocean เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ วันแรกที่ผมเข้ามา ทำสายการบินราคาประหยัดในประเทศไทย ผมก็คิดว่าอันนี้ Blue Ocean แน่ๆ เพราะว่าไม่มีสายการบินไหนเลย มีแต่การบินไทยนะครับ มีโอเรียนไทยอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นเป็นพรีเมียมหมดเลยบางกอกแอร์เวย์ซึ่งเป็นบูติกเรามาถึงเราก็เป็น low cost สบายแล้วตลาดนี้ blue แน่นอน ผ่านไปไม่ถึง แปด เดือน มันเริ่มเป็นสีม่วงแล้วฮะ พอผ่านไปอีก สอง เดือน ยังไม่ครบปีเลย สิบ เดือนมันเริ่มเป็น red แล้วครับ เพราะว่านกแอร์มา วัน ทู โก โอเรียนก็แยกออกมาเป็น วัน ทู โก แล้วก็เริ่มมา ฟาดฟันกันในตลาดนี้นะครับ แต่ตลาดนี้เนี่ยตอนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเรา เริ่มจาก การที่ไปคุยกับคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย เชื่อไหมครับ มาขึ้นมาเช็คอินที่ที่ที่ ที่เช็คอินที่ดอนเมืองณวันนั้นที่อยู่ดอนเมืองเนี่ย บอกเข้าไปบอกว่า เช็คอินเสร็จแล้วเนี่ยเดินไปที่ gate หนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเครื่องบินออกประมาณนี้ เขามองหน้าแล้วเขาก็ไม่ยิ้มเขาก็ทำหน้างงๆ แล้วเขาก็ถามด้วยความที่เขาไม่รู้จริงๆว่า gate คืออะไรคะ gate ก็คือประตูทางออก เขาถามว่า gate คืออะไรคะ ไอ้พนักงานเราก็งง gate พอคือพอโดนย้อนถามพนักงานก็งงเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นคำ common ที่พูดกัน ในสำหรับคนที่ขึ้นเครื่องบินแต่คนที่เขาไม่เคยเลยนี่คือเขาไม่เคยจริงๆนะฮะ เขาไม่เคยจริงๆเลยเพราะฉะนั้น เรามาเจอปัญหาแบบค่อนข้างค่อนข้างเยอะมากณณณเวลานั้นนะครับ เรามีแม้กระทั่งว่า มีคน ผมขึ้นเครื่องบินจากเชียงใหม่เข้ามาที่กรุงเทพนั่งอยู่แถวหลังสุดเพราะว่าต้องการที่จะดูโปรไฟล์ของผู้โดยสารที่เข้ามาว่าเขาเป็นใครยังไงแต่งตัวยังไงใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรกางเกงยีนยี่ห้ออะไรคือพยายามที่จะศึกษานะครับหน้าตาดูที่ว่าใช้เครื่องสำอางกิฟฟารีนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ ก็พยายามที่จะดู มีคนหนึ่งนะครับใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่เสื้อม่อฮ่อมแบบ เป็นกระดุมนะครับแล้วก็มีย่ามสะพายมาตัวเล็กๆอายุประมาณสักสามสิบกลางๆสามสิบกลางคนก็ไปนั่ง อยู่สองแถวจากผมด้านซ้ายมือ เชื่อไหมฮะเขาทำไงเขานั่งนั่งอยู่เขาก็ แค่ผมเห็นเสียงเอ้ได้ยินเอ้เห็นไอ้แสงแฟลช ผมก็ถ่ายรูป ผมก็เอ๊ะเขาถ่ายอะไร ผมก็จะโงกหน้าไปดูทำไงรู้ไหมฮะเขานั่งเนี่ยให้หน้าเขาเนี่ยเห็นกรอบกระจกเห็นเมฆอยู่แล้วเขาก็เอากล้องแล้วเขาก็ ถ่ายรูปก็ถ่ายอยู่สองสามรูป ก็นั่งผมเออแปลกดีฮะ ผมก็นึกในใจเออเราดีเราทำให้คนได้บินนะครับได้ขึ้นมาเห็นเมฆแล้วก็ถ่ายรูปสักพักหนึ่งเขาก็มีเสียงถุงพลาสติก หยิบขึ้นมา ผมก็ดูเขาทำอะไรปรากฏว่าเขามีเป็นใบตองแล้วก็มีข้าวเหนียวแล้วมีเนื้ออยู่ชิ้นหนึ่งเขาก็ รีบๆกินเลยเขารีบๆเก็บก็จับยัดเข้าไปนะฮะ พอเครื่องลงที่ดอนเมืองผมก็เดินเข้าไปคุยกับเขาผมก็ถามเขาว่าซื้อตั๋วยังไงใช้อินเทอร์เน็ตหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ พอผมจับไหล่เขาปุ๊บเขาลงไปเขาหันมาแล้วเขาก็นั่งลงไปย่อแล้วเขาก็ไหว้ผมเขาบอกว่า เปล่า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 ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร เขาก็งง เอาว่าเล่าให้ให้ เขาเข้าใจว่าถ่ายรูปไม่ได้เขาเข้าใจว่าไม่สามารถที่จะนำอาหารเข้ามาทำบนเครื่องได้แต่เขาก็อยากทำ แต่จริงๆที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่า รู้ไหมครับว่าเขามายังไง ผมถามเขาว่าเขาจะไปไหนต่อเขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวออกไปขึ้นรถเมล์ไปบขสบอกอ้าวไม่ได้มาทำธุระเหรอบอกเปล่าแล้วมาทำไม ที่หมู่บ้านให้เป็นตัวแทนมาว่าไอ้เก้าบาทเนี่ยเชียงใหม่กรุงเทพมันขึ้นเครื่องบินได้จริงหรือเปล่า แล้วทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินอยู่เท่าไหร่เขาบอกว่ามีเงินอยู่สามร้อยบาท อ้าวแล้วสามร้อยนี่ยังไงคนในหมู่บ้านรวบรวมมาให้ บ้านแกอยู่ลำพูนอำเภอผมจำไม่ได้ นะครับแกก็นั่งรถมาที่เชียงใหม่แล้วก็ขึ้นเครื่องบินว่าขึ้นเครื่องได้จริงแล้วรูปที่ถ่ายเนี่ยก็คือว่าถ่ายให้เห็นว่ามีเมฆอยู่ข้างนอกจริงๆ แล้วก็เอากลับไปให้ที่หมู่บ้านดูนะยืนยันว่ามานะครับเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องซับซ้อนอยู่ข้างในค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คือเส้นทางบินของเรานะครับสิบที่ในต่างประเทศและอีกสิบที่ในในประเทศนะครับ เราเชื่อเรื่องโมเดลของเรามากเรารู้ว่าตลาดนี้แข่งขันนะครับทุกอย่างก็ต้องเป็นสีแดงนะครับเราเป็น low cost แม้กระทั่งนะครับวันนี้ผมแนะนำให้กับท่าน เอส บี ทั้งหลายเลยนะครับ ผมทำงานมาหลายบริษัทที่เป็นบริษัทอินเตอร์ใช้เอเจนซี่นะครับมี media buy มีคนช่วยคิดช่วยทำเยอะแยะมากมาย แต่มาอยู่ที่ไทยแอร์เอเชียนี้เนี่ย ผมปฏิญาณตัวเองไว้เลยว่าเราจะทำทุกอย่าง in house หรือทำเองเท่าที่เราทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันแรกที่มา ในเรื่องของสื่อที่ท่านเห็นทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรามี Mac อยู่สองตัว Creative อีกสองคนทุกอย่างทำ in house หมดเลยแอบหนังสือพิมพ์ที่เห็นทั้งหมด ไม่เคยส่งให้เอเจนซี่ทำเลยนะครับทำกันเองหมดเลยโฆษณาทุกชิ้นครึ่งหนึ่งเนี่ยทำในบ้านอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยส่งไปให้เอเจนซี่เล็กๆข้างนอกเราไม่เคยจ่ายค่าโฆษณา เกินเรื่องละ สามหมื่นห้าพัน บาท ที่ท่านเห็นยกเว้นหนังธีมนะครับที่เราที่เราทำปีละเรื่อง หนังโปรโมชั่นที่เห็นไม่เคยเกิน สามหมื่นห้าพัน บาท นะครับเรามีกราฟิกมาช่วยเอาลูกเรือตัวจริงมาถ่าย นะครับลูกเรือก็สนุก happy ได้มาถ่ายโฆษณานะครับ ad ที่เห็นใส่ชุดแดงเป็นลูกเรือจริงหมดเลยตัวจริงเสียงจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประหยัดปีปีหนึ่งได้ค่อนข้างเยอะมีเฉพาะเอเจนซี่ที่เป็น media agency ที่เราต้องซื้อสื่อผ่านเขาเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปซื้อเองได้นะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราจะ consistent หมดเลยก็คือในเรื่องของ branding นะครับสีแดง มาก่อนเลยราคานะครับจะต้องตัวใหญ่ ให้เห็นเด่นชัด destination จะไปไหนอันนี้ไปมาเก๊าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเก้าสิบเก้าบาทของ โฮจิมินห์นะครับศูนย์บาท อันนี้ไปภูเก็ตนะครับมีนาเมษาราคาสุดท้ายแล้ว hot sale นะครับมี summer sale เก้าสิบเก้าบาทนะครับสีแดง destination ราคา จะเป็น ad ปีแรก ad ปีที่สอง ad ปีที่สามหรือว่า ad ปีนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไปลุ้นลูนี่กับโรนัลโดแล้วก็คุณนะครับเพราะว่าเราเป็นสปอนเซอร์ไอสปอนเซอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยยี่สิบเก้า ราคาทั้งนั้นเลยแล้วก็สีแดง นะครับ message จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮานอย ผู้หญิงที่ถืออยู่นี่เป็นผู้หญิงที่อยู่ออฟฟิศขายตั๋วเราที่ฮานอยเราก็บินเธอมาพร้อมกับชุดสวย นะครับแม่เธอเป็นหยี่ปัวขายชุดเอาใหญ่ นะครับก็เลยมาชุดก็ฟรีนะครับพนักงานก็ได้มาเที่ยวเราก็ให้พนักงานไทยเราประกบพาไปเที่ยวมาบุญครองนะครับเธอก็ได้ไปช้อปปิ้งค่าตัวก็ไม่ได้จ่ายไม่ได้งกนะครับแต่ว่าพนักงานไม่รับเอง นะครับก็ศูนย์บาทนะครับทำไมต้องทำศูนย์บาทครับเพราะว่านกแอร์ไปเปิดฮานอยเราก็เลยต้องรับน้องนิดนึงนกแอร์ขายสามบาท เราก็เลยขายศูนย์บาท นะครับสามบาทก็ไม่ต้องจ่ายบินง่ายๆกับแอร์เอเชียแอร์เอเชียเอเชียศูนย์บาทนะครับ เราจัดงาน Thai Travel Fair แล้วก็มีธีมบอกว่าแม้แต่นกยังไม่อยากบินเองนะครับนกก็เข้าแถวขึ้นเครื่องบินนะครับ นกครับนกอย่าคิดมากนกมีปีกบินได้นะครับ อาหารนะครับหรือว่าเป็นรายได้เสริมที่ที่ที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้น เราอยู่ในตลาดที่เป็น Red Ocean เนี่ย เราขายของอย่างเดียวก็ competitive มากแล้วจะเห็นว่าราคาเราเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราเน้นสิ่งที่เราทำด้วยราคาน้ำมันที่มันพุ่งขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยเราพยายามหารายได้ในช่องทางอื่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่า สองสามปีที่ผ่านมาเราไม่เคยโฆษณาอาหารเลย เราไม่เคยโฆษณา อะไรฮะเราไม่เคยโฆษณา รายได้อย่างอื่นเลยที่ที่เราจะนะสามารถนำเข้าบริษัทได้แต่วันนี้เราเริ่มแล้วนะครับจะเห็นว่ามีเมนูอาหารนะครับวันนี้เรามีสีฟ้าทำอาหารให้เรานะครับเป็นแซนด์วิชอีกสัก สองสาม เดือนข้างหน้าจะเห็นข้าวหน้าไก่กับบะหมี่อัศวินของสีฟ้าขึ้นไปอยู่บน แอร์เอเชียนะครับ วันนี้เรามีอาหารนะครับอันนี้เป็นข้าวปลาเปรี้ยวหวานนะครับอร่อยที่สุดบนฟาร์มสูง สามหมื่นห้าพัน ฟุต วันนี้สายการบินไทยแอร์เอเชียไม่มีเลขที่นั่ง แต่ถ้าเกิดท่านอยากขึ้นก่อนก็จ่ายหนึ่งร้อยบาท มีสติ๊กเกอร์ติดให้ว่า Express Boarding ขึ้นเครื่องก่อนเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีเลขที่นั่งแต่ว่าเราก็สามารถจะหารายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับปีปีหนึ่งก็ไม่น้อยอยู่นะครับ ไทยแอร์เอเชียเรามีเครื่องบินทั้งหมดตอนนี้สิบสี่ลำแต่ว่าเราได้สั่งเครื่องบินไปทั้งหมดอีกสี่สิบลำนะครับเป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ ซึ่งปัจจุบันมาให้บริการแล้วเนี่ยหกลำนะครับลำแรกมาเดือนตุลาปีที่แล้วแล้วก็ลำสุดท้ายเพิ่งเข้ามาเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับหกลำถึงสิ้นปีนี้ก็จะเป็นแปดลำนะครับแล้วก็ทยอยเอาเครื่องเก่าคืน ถึงธันวาคมปีหน้าเครื่องเก่าก็จะหายไปหมดแล้วก็จะเป็นเครื่องใหม่ Airbus เอ สามสองศูนย์ ก็ซึ่งจะทำให้สายการบินไทยแอร์เอเชียเป็นเครื่องเป็นสายการบินที่มีเครื่องบินใหม่ที่สุดและมีเครื่องบินที่อายุน้อยที่สุด นะครับ ตอนนี้ลำแรกเราก็ฉลองด้วยราคาหนึ่งบาทฉลอง Airbus ลำแรกนะครับอันนี้เป็น cockpit ของ Airbus นะครับที่เราใช้บินอยู่ในปัจจุบันเป็นเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีล่าสุดแล้วไม่มีเครื่องบินรุ่นไหนที่ใหม่กว่านี้แล้วนะครับ อันนี้เบาะหนังภายในเป็นเบาะเบาะเป็นเบาะหนังทำไมถึงเป็นเบาะหนังรู้ไหมครับไม่ต้องถอดซักประหยัด ดูแลดูสวยงามนะครับ แล้วก็บริการที่เรามีให้เนี่ยก็เป็นบริการของ Red Carpet Service เห็นไหมพรมแดงเห็นไหมครับ Red Carpet Service หมดเลยแล้วก็เรามีชั้นเดียวทุกชั้นเป็น First Class หมดเลย นะครับ อันนี้เป็นเครื่องบินลำที่สี่นะครับเป็นเครื่องบินที่ออกแบบโดยคนไทย นะครับเราให้ เรามีการจัดประกวดนะครับแล้วก็ให้เขาให้น้องๆเนี่ยส่งเข้ามา คนที่ชนะเนี่ยเรียนอยู่ปีสอง ที่ไทยวิจิตรศิลป์นะครับ ไทยวิจิตรศิลป์ที่เออโทษฮะ คณะคณะวิจิตรศิลป์ที่มชนะครับอยู่ปีสองแล้วเขาก็ได้รับรางวัลบินไปที่ฝรั่งเศสนั่งเครื่องบินลำนี้กลับมาที่เมืองไทยคนที่ตัดสินให้ก็คืออาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ นะครับว่าลายนี้เป็นลายที่เหมาะสมที่จะมาเพ้นเครื่องบินนะครับ คร่าวๆนะครับอันนี้เป็นเส้นสีเหลืองเป็นเส้นตัวเลขของผู้โดยสารทั้งหมดเส้นสีแดงเป็นเส้นตัวเลขของผู้โดยสารสายการบินราคาประหยัดนะครับจะเห็นว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย industry โตเราก็โตนะครับ growth แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นที่ภูเก็ตนะครับจะเห็นว่า total passenger ก็โตเราก็โตนะครับเพราะฉะนั้นสายการบินราคาประหยัดมีส่วนช่วยในการที่จะผลักดันให้ industry ทั้งหมดเนี่ยโตนะครับ อันนี้เป็นที่เชียงใหม่สีแดงนี่คือเรานะครับสีฟ้านี่คือ ตลาดทั้งหมดนะครับสีเหลืองคือ สายการบินพรีเมียมนะครับ อันนี้เป็นที่อุดรธานีนะครับ สรุปง่ายๆว่าสายการบินราคาประหยัดณปัจจุบันนี้เป็นตัวที่ drive ตลาดให้ให้มีการเจริญเติบโตนะครับผมฝากสไลด์อีก สามสี่ แผ่นนะครับ อันนี้เป็น research ที่ทำในเอเชียแปซิฟิกทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคนที่เป็น เอส เอ็ม อี แล้วจำเป็นไซส์ของ ไซส์ของธุรกิจเนี่ย อยู่ในช่วงที่สามารถที่จะทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ผมอยากจะให้เน้นให้ใช้สื่อให้ให้ตรงนะครับ สไลด์นี้บอกว่าอันบนนะครับ ในหนึ่งวันเนี่ย คนที่อยู่ที่บ้านเขาทำอะไรกันบ้างนะครับมีตั้งแต่ เปิดเพลงไปช้อปปิ้งดูทีวี อ่านหนังสือพิมพ์ ทานเครื่องดื่มทานอาหารเล่นเกม ทำทุกอย่างเลยในหนึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า คนเราทุกวันนี้เนี่ย attention เนี่ยมีน้อยแต่ว่าไปทำกับสิ่งหลายอย่างนะครับ ออนไลน์นะครับออนไลน์กราฟทางด้าน ทางด้านบนนี้นะครับเขาเขียนไว้บอกว่า ตอนที่ท่านอยู่บ้านเนี่ย มากน้อยแค่ไหนที่ท่านออนไลน์ออนไลน์หมายถึงว่าต่ออินเทอร์เน็ตเล่นอยู่จะทำอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ สีแดงกับสีฟ้าสีแดงนี่คือปี สองพันสาม สีฟ้านี่คือเขา project ไว้ว่าเป็นอนาคต all the time คือสีน้ำเงินแสดงว่าในอนาคตเนี่ยการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมากขึ้นนะครับ sometime หรือว่าจะกี่ time ก็แล้วแต่หรือว่าประมาณไหนก็แล้วแต่เนี่ยสรุปง่ายๆว่าออนไลน์ตลอด พอเข้าถึงบ้านปุ๊บออนไลน์ตลอดเลย จะดูทีวีไปจะทำอะไรไปก็แล้วแต่ออนไลน์ตลอดนะครับ สื่อโฆษณาที่เราเห็นในทีวีปัจจุบันนะครับ ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะครับ คนดูโฆษณาประมาณกี่ครั้ง อันนี้เขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่สิบห้า ครั้งที่อินโดนีเซียประมาณ หนึ่งพัน ครั้งอเมริกาเนี่ยประมาณ เก้าร้อยสี่สิบแปด ครั้ง แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่ยิ่งพัฒนาสื่อโฆษณาที่คนเห็นเนี่ยจะยิ่งเยอะมากขึ้นโดยเฉพาะทางทีวีนะครับ ถามว่าเห็นโฆษณาไปแล้วมีใครจำได้บ้าง นะครับ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า broadband นะครับหรือว่า high speed internet เนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทเยอะขึ้นในโซนเอเชียนะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สีแดงนี้เนี่ยเป็นยุโรปสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเอเชีย เห็นไหมครับว่าเอเชียเราทั้งหมดเลยเนี่ยใหญ่กว่า ยุโรปทั้งหมดเลยหรือว่าอเมริกาทั้งหมดเลยแล้วพายอันนี้เนี่ยในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าก็จะโตขึ้นอีก นะครับ สีเขียว อันนี้คืออเมริกานะครับสีแดงนี่คือยุโรป Middle East แล้วก็แอฟริกา สีน้ำเงินฝั่งนู้นนะครับก็คือเอเชียแปซิฟิกจะเห็นว่าคนที่เป็นสมาชิกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงรายเดือนมีเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึงปี สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยก็โตขึ้นไปอีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอินเทอร์เน็ตแทบจะเป็นชีวิตจิตใจนะครับเพราะฉะนั้น อันที่ตามมาก็คือโทรศัพท์ โทรศัพท์ สามจี ที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับความเร็วไม่ต่างจาก High Speed Internet เท่าไหร่นะครับ โทรศัพท์ที่มีอยู่เนี่ยถามว่าใช้คุยโทรศัพท์จริงๆเท่าไหร่ น้อยมากนะครับอันแรกคือส่ง เอส เอ็ม เอส กราฟอันที่สองเล่นเกมอันที่สามฟังเพลงอันที่สี่อ่านข่าวอ่านพยากรณ์อากาศ อันถัดมาเนี่ยดู ดูทีวี อันสุดท้ายก็คือว่าอ่านพวกตลกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งให้แต่ละวัน พูดโทรศัพท์ box มันยังไม่ขึ้นบนกราฟนี่เลยแสดงว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเอาไปใช้ทำอย่างอื่นซะมากกว่า นะครับ นักการตลาดแปลว่าอะไรครับแปลว่า media ที่เราจะใช้ในอนาคตเนี่ยอันนี้คือเทรนด์ในอนาคตนะครับสีเหลืองนี่คืออินเทอร์เน็ตสีแดงนี่คือ out of home คือพวกบิลบอร์ดพวกอะไรก็แล้วแต่นะครับทีวี แล้วก็ print มันจะเห็นว่าทีวีพรินต์เนี่ยน้อยลง บิลบอร์ดเนี่ยน้อยลงแต่ว่าไม่มากแต่ว่าตัวที่มันโตขึ้นมานี่คืออินเทอร์เน็ต นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยวันที่เราอยู่หน้าจอแล้วเนี่ยมันก็คือ one on one ถ้าเราทำให้เขาสนใจได้มันก็จะสามารถ communicate หนึ่งต่อหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากไว้ว่าเทรนด์ของ media ณตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้ โทรศัพท์มือถือในการที่ทำการตลาดหรือใครที่ไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ตหรือใครที่ไม่เคยเข้าไปดูเลยเนี่ยผมว่าวันนี้ก็ยังไม่สาย นะครับ แอร์เอเชียเองวันนี้เนี่ยปีนี้เรามีผู้โดยสารประมาณห้าล้านคนนะครับที่ผ่านมาเรา ขนผู้โดยสารไปแล้วประมาณสิบล้านคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้โดยสารเราจองตั๋วบนอินเทอร์เน็ต นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จองตั๋วบนอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นผมขอฝากไว้ว่า เทคโนโลยีในอนาคตจะมีส่วนช่วยในการแข่งขันไม่ว่าจะอยู่ใน Red หรือ Blue Ocean นะครับช่วย เอส เอ็ม อี ได้มากแล้วก็ ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเป็นต้นทุนในการดำเนินงานเราก็จะถูกลงแล้วเราสามารถจะเข้าถึง ผู้บริโภคได้ มากขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ